ดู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 
สิเจ้าบ่เห็นหยังเลย
อืมกินออก
กินออกแล้วกินออกแล้ว
น่าต้องเอาสีขาวลง
เฮ้ยนี่ไงอ้วนมาแล้ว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 ดูดิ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 
อุ้ย
เฮ้ยใส่ยาหมองว่ะ
เฮ้ย มันออกจริงๆด้วยครับเนี่ยนี่นี่นี่ เห็นไหม เฮ้ย มันไปได้ นี่ มันออกจริงๆ เฮ้ยมันออก
สวัสดีครับผมกิตครับ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊กซี่
<laughs> เอาละครับทุกคนคลิปที่เราได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับโคตรเจ๋งเลยนะครับแค่เอายาพาราไปลูบที่หน้าเตารีดคราบสิ่งสกปรกก็จะถูกขจัดออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันครับทุกคนว่ามันจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่ามันจะจริงหรือเปล่าอ่ะอ้วนถือไว้ร้อนนะเนี่ยนี่ถือไว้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 เฮ้ยเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กัน จริงหรือเปล่า
ถอดแขนบอก
โอ้ยอย่าเพิ่งไปโดนขา
เอาแล้วมันได้ยังมันนี่
อ้าวอย่าเพิ่งดิ
แล้วมันได้ยังเกิดขึ้น สะอาดบ่
เยอะมันจะทำให้สะอาดเดี๋ยวอ้วนนะนะนะ นี่ ดูดูดู เฮ้ยชึบ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊กซี่
โอ้ ที่เคียบเราก็พังแล้ว เอ้าเตารีดเราดับหรือเปล่า เราต้องเร่ง
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊กซี่
เอ้ยจัดไป
อยากไปวัยรุ่นอเมริกา
จัดไปวัยรุ่น เดี๋ยวดูก่อนดีอ้วน อ้วนว่ามันจะสำเร็จไหม
บอก
ดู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 
สิเจ้าบ่เห็นหยังเลย
อืมกินออก
กินออกแล้วกินออกแล้ว
น่าต้องเอาสีขาวลง
เฮ้ยนี่ไงอ้วนมาแล้ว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 ดูดิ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 
อุ้ย
เฮ้ยใส่ยาหมองว่ะ
ดูดิดูดิ
อ๋อมันคือเป็นเสียงกัน
เอา
เอาสีขาวลง
เฮ้ยดูดิดูดิดูดิ
กินเน่าว่ะ
เอามันจะขจัดพวกคราบ อันนี้ออกให้หมด เฮ้ย
ให้มันหมดเลย
เฮ้ยดูดิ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 
ขาว
เฮ้ยออกอ่ะ
เอ๊ะเดือนเอาวินบ่
<laughs>
สิว่าเรื่องเกมอย่างเวลานี้
เกี่ยวอะไรวะวีวะเนี่ย เฮ้ยดูดิอ้วนคราบพวกนี้ออกเลยอ่ะอ้วนเฮ้ยชึบ เฮ้ยมันเป็นไปตามที่เขาบอกจริงๆอ่ะ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊กซี่
เดี๋ยวอ้วนดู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 
มันคือสีเขียวตืมอ่ะ
นี
มันเป็นสี่ฟ้า
ดูดิอ้วน
มันกินตะไลอยู่
ออกไหมอ้วนออกไหม
เอามันคือดำตืม
ฮิออกอยู่นะ
อ๋อ
ออกไหม ออกไหมออกไหม
ก็แบบว่า
เอาซะ
โอ้โหร้อน <laughs>
แล้วอันนะวัน
ร้อนอ่ะอ้วน ออกไหม
บอก
เขาโกหกเราหรือเปล่าเขาอะไรมาทาไปหรือเปล่า
คือเจ้าเฮ็ดบ่เป็น
ออกไหม เอาเราก็เอายาพาราทำเหมือนเขาเนี่ย อ้วนออกไหม ไม่ออกเนาะ เซ็งเลย
เฮ็ดไหม
ไม่ต้อง
เสียเวลาการเล่นเกมเลยวะ
<laughs> ออกไหมครับทุกคน ออกอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะนะ หรือว่าเราใช้ยาพาราผิดชนิด
ใช่ครับมันเป็นน้ำยา
เหรอ เขาก็ใช้ยาพาราเนี่ย นี่เราก็พารานะ
พารา0,000
เอาละครับทุกคนถ้าใครรู้ก็ช่วยเม้นบอกพี่กิตหน่อยนะครับว่า เราทำผิดพลาดตรงไหนนะครับ มันถึงไม่ออกมาเหมือนในคลิปนะครับ
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าที่จริงแล้วเขาตัดต่อหรือว่ายังไงนะครับทุกคน
เอาเรามาดูกันนะ
ร้อนแล้ว อ้วนไปเอากระดาษทิชชู่มาหน่อย
เรามาลองดูกันนะ เมื่อกี้มันไม่ได้นะครับ
เมื่อกี้เราเอาด้านสีฟ้าลงนะครับ เดี๋ยวเรา ลองเอาด้านสีขาวลงบ้าง ดูซิว่า จะเป็นยังไง ก็ด้านสีขาวนะเนี่ย ชึบชึบชึบ ขาวแน่นอน เอาอ้วนถอดปลั๊กถอดปลั๊กหน่อย เดี๋ยวเราลองมาเช็ด
พอดีๆด้วย ดึงดึงเอาเลย
เดี๋ยวเราลองมาเช็ดดูนะ ว่าด้านสีขาวจะเป็นไง ก็เหมือนเดิมนะ เห็นไหม ใช่ไหม
ขาวหลายเลย
ออกไหม
ออกกูนิดนึง
ไม่ โอ้โห มันออกนิดเดียว เห็นไหม ไม่เกี่ยว
ว่าเขาจะหลอก
เขาโกหกเรา
เสียไป2 เมตรเลย
อืม
เสียยาพาราไป2เม็ดเลย เอาละครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปของพี่กิตนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ เอาอ้วนบ๊ายบายหน่อย
จุกกู ไปแล้วไป